อันนี้คือเซตอาหาร 9 วันสำหรับ กือกือกับขนมผิง ก็น่าจะพอนะ 9 วัน ส่วนอันนี้ก็น้ำนี่พออยู่แล้ว กลับมาถึงบ้านแล้ว ช็อกมาก ช็อกมากมาย เดี๋ยววันนี้ จะต้อง เคลียร์อย่างหนักหน่วง สาวเครสของฉัน แย่แล้ว จะรอดไหมเนี่ย หนักเลย เอ๊ะ ระบบน้ำมันไม่ไหลเหรอ มันไม่หยดเหรอ หรือว่ามันยังไง กลับบ้าน ช่วงฤดูร้อน ถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆช่วงฤดูร้อนเราไม่อยาก ไปไหนไกลๆเลย รอบที่แล้วเราไม่อยู่ 11 วันสภาพยังไม่อาการขนาดนี้เพราะตอนนั้นน่ะเป็นช่วงหน้าฝน นี่ขนาดทำระบบให้น้ำไว้แล้วนะ ตอนนี้ก็ 6:55 เราจะลอง ดูว่าที่เราตั้งเวลาไว้ 7 โมงเช้าเนี่ย น้ำมันออกหรือเปล่ามันให้น้ำไหมทำไมสภาพอาการเขาถึง ดูหนักหน่วงขนาดนี้ทำไมดูแย่มาก อย่าเพิ่งกลับดาวกันนะ โอ้ยสภาพ กลับมาเมื่อคืนถึงบ้านอ๋อต้องเรียกว่าเช้ามืดวันที่15สิตอนตี 3ช็อกเลยอะช็อกเลย เห็นแล้วโหปวดใจมาก เข็ดเลยต่อไปถ้าไม่มีธุระอะไรจริงๆเราจะไม่ไปไหนในช่วงหน้าร้อนอีกแล้วไม่ทิ้งกุหลาบของเราไปไหนในช่วงหน้าร้อนแบบนี้อีกแล้ว แต่แก๊งอ่างน้ำตกนี่ ปลอดภัยสวยงามยังคงสมบูรณ์ ไม่มีอะไร ให้น่าเป็นห่วง น้ำก็ มันก็ให้นะ น้ำมันก็ออกนะตอนที่เทสก็น้ำก็เยอะก็ดูแบบน่ากังวลว่าน้ำจะมากเกินไป แต่พอเอาเข้าจริงแล้วมันกลายเป็นว่าไม่พอ สุดท้ายกลายเป็นว่าหลายๆต้นแห้งจ้า แสดงว่าแดดมันแรงมาก แดดแผดเผามากสินะ โอ้ นี่ไง ของสาวคริสอยู่ดีๆน้ำก็ไม่ออก ถึงว่าทำไมต้นถึงได้แห้งหนักมาก อ๋อ พอเอาเข้าจริงแล้วน้ำไม่ออก โอ้ยเวรกรรม เดี๋ยววันนี้งานหนักเลย วันนี้กลับมาถึง บ้านที่กรุงเทพแล้ว งานหนักเลย แก๊งนี้ไม่รอด เดี๋ยวเราก็คือจะต้อง เคลียร์ออกเนาะ ส่วน แก๊งนี้ ก็น่าจะพอลุ้นก็เดี๋ยว รดน้ำแล้วก็ตัดแต่ง ริดใบที่มันแห้งเหี่ยว ก็น่าจะพอไหวนะ ต่อจากนี้เข้าสู่ขั้นตอนของการฟื้นฟู ฉุดกระชากลากวิญญาณกลับเข้าร่างนะ ไม่รู้ว่า จะดึงกลับมาได้ทุกต้นไหม แต่ก็จะพยายาม มา มากลับเข้าร่างมาเร็วเร็วเร็ว จัดกุหลาบเข้าที่เข้าทางเรียบร้อย สรุปก็คือกุหลาบของเราทุกต้นน่ะ ก็ยังไม่มีต้นไหนส่งกับดาวนะ จะมีต้นที่ส่งกับดาวก็คือเทียนหยด เพราะว่าดูแล้วอ่ะเขาแห้งมาก เสร็จแล้วก็มีบลูซันเวีย คาเมลอนใบกลม แล้วก็ ชบาด่างขาว ชบาด่างแดง เสียดายดอกดกด้วย แต่ดูทรงแล้วเอาไม่อยู่จริงๆ เพราะว่าเขาแห้งแบบแห้งเหี่ยวตายซากเลย ก็คือเอากุหลาบ จัดเข้าที่เข้าทาง นอกนั้นก็เดี๋ยวเหลือใส่ปุ๋ยเนาะ บำรุง แต่ว่าวันนี้เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรให้เขา เราก็แค่ ตัดพวกใบแห้งอะไรพวกเนี้ย กับใบที่ มันอาจจะมี ลายแดง แล้วเราก็รดน้ำหนักๆเลย รดน้ำตอนเช้ากับรดน้ำเมื่อสักครู่นี้ น่าจะสัก บ่ายมั้ง เราไม่ได้ดูเวลา ก็คือเนี่ยประโคมรดน้ำ เพราะว่าเขาน่าจะโหยน้ำหลายวันน่ะ ได้น้ำไม่พอ ก็มีต้นที่ ต้องลุ้นอย่างหนักเลย ก็จะมีเนี่ย บอสโคเบล ไม่ได้จะบวชนะ แต่กลายเป็นบวชไปโดยตัวไปเลย เพราะว่าใบเขาเหี่ยวแห้งมากก็เลยต้องริดใบออก แล้วก็เสาครีส ก็ต้องลุ้นว่า จะกลับมา ฟูฟ่องงดงามได้เหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก็จะเข้าหน้าฝนแล้ว ก็น่าจะได้น้ำเต็มที่ เข็ดแล้วจ้า หน้าร้อนไม่อยากเดินทางไปไหนหลายๆวันแล้ว ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ไปนะ เดินทางหน้าฝนดีกว่า เสร็จสิ้นภารกิจทั้งงานสวนแล้วก็งานทำความสะอาดบ้าน 4:50 โอ้ย แต่พอมาดูก็สภาพกุหลาบก็ ไม่หนักหน่วง เกินเยียวยาเนาะ เราว่าสภาพก็ยังพอได้นะ ยังไม่ได้แบบหนักหนาสาหัสมาก แต่ก็ต้อง รอลุ้นอยู่เหมือนกันแหละว่า พอเราใส่ปุ๋ยบำรุงอะไรต่างๆแล้วเนี่ย เขาจะฟื้นตัวกลับมาได้เร็วขนาดไหน แต่เท่าที่ดู ไรแดงอะไรก็น้อยนะ ไม่มาก แต่ว่ามีเพลี้ยไฟ แล้วก็มีเพลี้ยหอยนิดนึง แต่เดี๋ยวเพลี้ยหอยต้องรีบจัดการ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลว่า เขาทำยังไงได้มั่ง เหมือนว่าเขาใช้ น้ำมันเหรอ น้ำมันพืชเหรอ ทาไปที่ลำต้นของ ต้นที่มีเพลี้ยหอยขึ้นเหรอ เราไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องลองไปหาข้อมูลดูอีกทีนึง ขนาดว่าแล้งๆแห้งๆไม่ได้ชื้น ยังจะมีเพลี้ยหอยขึ้นได้ ทำงานบ้านเสร็จแล้ว นี่ต้องเปลี่ยนจาก ไอ้แก๊งขี้ดื้อเป็นแก๊งขี้อ้วกแล้วเนี่ย กลับมาอ้วกเต็มบ้าน ฮะ ในมังกรขนมผิง เปลี่ยนจากแก๊งขี้ดื้อเป็นแก๊งขี้อ้วกดีไหมฮะ กลับมาหมาไม่เหนื่อยเหนื่อยเนี่ยฮะฮะ กึกกึ ได้ยินเสียงขนมผิงวิ่งลงมาแล้วกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง คือหนูทำอะไร มองการไกล ส่องนกเหรอ มามิกับป๊าป๊าไม่อยู่บ้านตั้งหลายวัน นึกว่าทิ้งหนูอยู่ในบ้านกันสองคนซะแล้ว มังกรกับขนมผิงหนูยังไม่ชินเหรอมามิกับป๊าป๊าเวลากลับบ้านต่างจังหวัดเนี่ย ไปทีหลายวันเลยนะ แต่เด็กๆของมามิเก่งอยู่ได้สบายๆเนาะใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ น่ารักจริงๆเลยลูกแม่ ขนมผิง แหมนอนสบายเลยนะ ยินดีต้อนรับสู่แก๊งขี้ดื้อก็มาอยู่สองตัวนี่แหละ เนนมังกรกับขนมผิง แต่หลังจากที่ไม่อยู่9วันเนาะกลับมาเห็นสภาพบ้าน ก็อยากจะเปลี่ยนชื่อเป็น ไอ้แก๊งขี้อ้วก อ้วกเต็มเลยอ้วกเต็มบ้านเลย แต่ถึงอ้วกเก่งก็รักแหละเนาะ ใช่ไหมคะ กิ้วกิ้ว ขนมผิง